สวัสดีครับ วันนี้มากับการสแกนหุ้นต่ำบาทเหมือนเคยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือกำไรนะครับ แล้วก็วิธีการในการดูแนวโน้มของกำไร เราจะทำกำไรได้เท่าไหร่อะไรยังไง
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะ
สามารถดูคลิปก็เพื่อต้องการกำไรใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะใช้ condition อะไรในการสแกนหุ้นนะครับ ดู basic ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็ใช้ตลาดนะครับ ตลาด SET กับตลาดใหม่นะครับ แล้วก็ราคาไม่เกิน หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็มี volume เข้ามาหนาแน่นนะครับที่ เก้าหมื่น ขึ้นไป จริงๆจริงๆ volume นะต้องดู ที่ volume เยอะก็ได้นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแสนสองแล้วกันนะครับแสนสองก็เป็น volume ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ใช้ตัวหลักก็คือ MACD เนี่ย close above ก็คือ สูงกว่า MACD นะครับ ก็คือเป็นจังหวะที่เขาตัดขึ้นพอดีนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมาะสมที่ดูว่าราคานั้นจะทำกำไรให้เราได้ในระยะสั้น หรือในระยะกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด save กด run screen ขึ้นมานะครับ ก็จะย่อนะครับทุกสิ่งมาเหลือประมาณนี้นะครับ ราคานะครับ เราก็จะเห็นจังหวะนะครับว่าจังหวะของ MACD นั้นยืนเหนือนะครับนี่นะครับเราใช้ MACD ส่วนตัว โอ ไอ นี่เราไม่ค่อยได้ใช้ เราก็ออกไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ indicator สำคัญของเราเข้าไป ก็ จะมีอย่างที่ เห็นนะครับ ก็จะมี Bollinger Band มี Linear Regression มี MACD มี Moving Average มี อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Volatility นะครับ Utility อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับในสำหรับสำหรับค่าของการที่อ่านไม่ค่อยถูกในภาษาอังกฤษต้องขออภัยด้วยนะครับเราใส่ตัวแรกก็คือเป็น Bollinger Band เข้าไป Bollinger Band ก็ตัวนี้ก็พอดีว่าจังหวะของเขานั้นก็คำนวณ Bollinger Band ได้นะตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็เข้ามาประมาณเดือนกว่าๆนะครับสำหรับตัว C I C C I N C H C I C นะครับ C H I C ก็คลิกเราก็ใส่ indicator ตัวถัดมานะครับก็เป็น linear regression นะครับเพื่อดูแนวโน้มทิศทางของราคานะครับซึ่งนะครับในการทำนายหรือว่าดูแนวโน้มของราคานี่ก็คือจะประกอบไปด้วยนะครับราคานะครับราคาแล้วก็เวลาเวลาไปทางขวาแบบ infinity นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างนะครับราคานั้นจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression เพราะทุกสิ่งอย่างเราจะดูกรอบนะครับกรอบราคากับเวลามันจะอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นไปสูงสุดมันก็ต้องลงมาต่ำสุด และเมื่อไหร่ก็ตามที่มันอยู่ต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุด แล้วมันก็ลงต่ำสุดสูงสุดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็งกำไรจากตรงนี้นะครับ เมื่อมันขึ้นสูงสุดอยู่บนกรอบเหนือกรอบ linear regression มันก็ลงมาที่ต่ำสุดของกรอบ linear regression แล้วมันก็ขึ้นไปที่สูงสุด ถัดจากสูงสุดตรงนี้มันก็จะลงมาที่ต่ำตรงนี้ เพราะฉะนั้น จากตัวคลิกตัวนี้นะครับ เราก็จะคาดเดาได้ว่าราคามันสูงที่สุดของตรงนี้แล้วนะครับ มันอยู่สูงที่สุดตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นราคาถัดมามันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา เราก็แค่มารอรับในจังหวะที่มันจะลงมาต่ำโดยดูประกอบไปด้วยตัวเส้น Bollinger Band นะครับ เมื่อไรก็ตามที่มันยังคงยืนอยู่เหนือ คือจังหวะของ Bollinger Band เราก็ดูจังหวะของเขาด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดเขาสามารถลงมาต่ำตรงตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band และสามารถทะลุกึ่งกลางลงมาได้ มันก็จะลงมาต่ำแล้วก็รอรับที่ตรงจุดต่ำใกล้ๆ linear regression ด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นจุดจุดสำคัญที่ให้เราเข้าเก็งกำไร การเก็งกำไรของเราก็คือนะครับ วิธีการคือเราจะต้องรอให้ราคานั้นมาที่จุดต่ำสุดของ linear regression นะครับ เราก็จึงเข้าเข้าลงทุนนะครับ เมื่อราคาลงมาต่ำเสร็จปุ๊บ แล้วมันจะค่อยๆสวิงนะครับ sideway กลับขึ้นไป ฝั่งด้านบนมันต้องยังไง มันต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุดของอ่า linear regression ด้านบนสุด นั่นก็คือจุดที่เราต้องขายทำกำไรนะครับ อันนี้เราก็พูดถึงจังหวะที่ เราจะทำกำไรนะครับ เสร็จแล้วจังหวะของเขาเนี่ยในจังหวะต่างๆของเขาที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ อาจจะประกอบไปด้วย indicator หลายๆสิ่งหลายอย่าง แต่ตัวที่เป็นตัวชี้วัดก็คือตัว Bollinger Band กับ Linear Regression นะครับ คือจุดสูงสุดต่ำสุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตรงนี้เราจะดูว่าจังหวะถัดมาของราคาเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นยังไงนะครับ เราก็จะดูตัวที่ indicator ตัวถัดๆมานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ใส่แล้วนะครับ ใส่ moving average นะครับ ที่เป็น สองร้อย วันนะครับ moving average สองร้อย วันนะครับ ก็เข้าไปแก้ไขเปลี่ยนจาก ห้า วันเป็น สองร้อย วันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากสีธรรมดาทั่วไปเป็นสีขาวจะได้เห็นเด่นชัดกดอัปเดตนะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้เราก็จะดูจังหวะของเส้น สองร้อย วันมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มีมีอายุไม่ถึง สองร้อย วันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะผ่านตัวนี้ไปก็ได้นะครับ แล้วก็จริงๆมันต้องใส่ไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ ดู อาร์ เอส ไอ นะครับ จังหวะของ อาร์ เอส ไอ นะครับว่าบ่งบอกว่าตัวนี้จะมีราคาเป็นเช่นไร ถ้าอย่างนี้ก็คือว่าจังหวะของเขาโค้งลงนะครับ ราคาก็โค้งลงใช่ไหมครับ อาร์ เอส ไอ ก็โค้งลงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ยังคงอยู่สูงนะครับ ประเด็นก็คือว่าเขาสามารถที่จะดีดกลับขึ้นไปได้ตลอดเวลาแต่ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะโค้งลง เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงสแกนเข้ามาได้ เพราะว่าเนื่องจากว่า ราคายังคงยืนสูง แล้วก็เป็นจังหวะที่อยู่สูงจากตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยืนอยู่เหนือเส้นเหนือ Signal นะครับ ก็เลยทำให้สแกนเข้ามาได้จากข้อแม้ที่เราใส่ Condition นั้นเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ซี ไอ ซี เอช ไอ ซี นะครับ ตัวแรกของเรานะครับ ตัวถัดมานะครับ Super นะครับ Super จะเป็นจังหวะใด ทีนี้ Super ก็จะมีครบนะครับ ตั้งแต่มี อาร์ เอส ไอ นะครับ ดูได้นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับ มีมี volume ออกนะครับ มี MACD ยังคงอยู่เหนือ Signal นะครับ จังหวะของการเดินราคาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า เราต้องเทียบซูเปอร์กับ จังหวะของ Time Frame Week นะครับ อย่าลืมนะครับ Time Frame Week สำคัญ แล้วก็ราคาเส้นสองร้อยวันอยู่อยู่อยู่เหนือนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเขาก็จะค่อยๆดูดกันขึ้นไปนะครับ เมื่อดูจาก เส้นของราคากับต่างๆนะครับ การปรากฏการณ์นะครับของเขานะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ราคานะครับ ราคาก็จะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ สำหรับตัวซูเปอร์นะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าตอนนี้นะครับ อาจจะเข้านะครับ ราคาเดิมทีนี่ต่ำสุดก็คือตรงที่ราคา ศูนย์จุดหก กว่าๆนี้ก็ถือว่าเลยมาไกลแล้วนะครับ อันนี้เป็น time frame week นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะที่ท่านควรจะเข้าก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นี่ครับ เป็นจังหวะดีที่สุดนะครับ เป็นจังหวะต่ำสุดของซูเปอร์นะครับ เข้าเสร็จแล้วท่านก็ท่านก็หมายความว่าท่านเก็งกำไรนะครับ ก็คือจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ราคาก็จะค่อยวิ่งขึ้นไป ตอนนี้ราคา SET อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ SET น่าจะรวม หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ราคาก็จะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ในประมาณปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับ ราคาซูเปอร์นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจากวันนี้ไปท่านก็ต้องต้องกัดฟันทนถือให้ถึงนะครับ อันนี้ก็คือแนวโน้มในการ เก็งกำไรนะครับ เราเก็งกำไรจากจังหวะนี้นะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway นะครับกลับขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนแนวของ linear regression นะครับ เปลี่ยนแกน linear regression ให้มีโอกาสค่อยๆ sideway ไปด้านข้างถึง sideway up นะครับ เราก็ต้องหวังอย่างนั้นนะครับสำหรับซูเปอร์นะครับ เราก็ไปใกล้ๆปลายปีไตรมาสสามไตรมาสสี่เขาก็จะมีข่าวดีออกมานะครับว่าบริหารการ ทำงานนั้นมีโอกาสมีบวกเข้าไปทำกำไรได้เท่าไหร่ มีเก็บสะสม จำนวนเงินการบริหารงานมีการชดใช้หนี้ไปอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ก็ออกมาเป็น story ที่ดี แล้วก็ราคาก็พุ่งกระฉูดขึ้นไปในปลายปีนะครับสำหรับซูเปอร์นะครับ แล้วก็มาที่ อี อี นะครับ ถัดมานะครับก็เป็นสไตล์เดียวกันกับซูเปอร์นะครับ เพราะว่าก็เป็นเกี่ยวกับพลังงานเช่นเดียวกัน แล้วก็ราคาก็ sideway มานะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็ยืนต่ำกว่าเส้น สองร้อย วันเช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็จะไปเช่นนี้นะครับ เราดูจากเครื่องมือตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มที่จะพุ่งไปก่อนซูเปอร์นะครับ ราคาจะขึ้นไปแรงกว่าซูเปอร์นะครับ ดู time frame week นะครับ ว่าเป็นจังหวะเช่นเดียวกันหรือเปล่านะครับ เขาก็จะค่อยๆราคาถ้าพุ่งทะยานไปที่ หนึ่ง บาทกว่าๆนะครับ ถ้าเกิด สอง ตัวท่านถ้าเอาซูเปอร์กับ อี อี นี้มาวางไว้ด้วยกัน และท่านก็จะเห็นว่าจังหวะที่จะเข้าเก็งกำไรตัวไหนมันจะง่ายกว่า และจะพุ่งไปได้ไกลกว่านะครับ ก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น time frame week นะครับ หนึ่ง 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 แท่งจะจะเป็นหนึ่ง สี่แท่งจะเป็น หนึ่ง เดือนนะครับสี่แท่งเป็น หนึ่ง เดือน สี่แท่งเป็น หนึ่ง เดือน สี่แท่งเป็น หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ประมาณ สี่ เดือนตอนนี้เดือนเดือนนี้เดือนเก้านะครับ ก็จะไปอีกประมาณปลายปีนะครับก็คือเดือน สิบสอง ก็ใกล้เดือน สิบสอง ก็ราคาก็จะไปที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับสำหรับตัว อี อี นะครับถ้าแล้วก็ตัวนี้สวยงามตรงที่เขายืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันด้วยนะครับ อี อี ก็คือยังไงก็ไม่สามารถจะจะลงมาต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันคือถ้าเกิดลงมาชนตัวนี้ก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับอันนี้เป็น time frame week นะครับเพราะฉะนั้น ถ้า สอง ตัวถ้าท่านจะเลือกนะครับท่านก็ ควรจะเลือกตัวใดครับท่านนักลงทุนครับอันนี้เราก็ ไม่ได้ชี้นำนะครับก็ขอให้ท่านพิจารณาดูดีๆนะครับว่าท่านจะลงทุนกับตัวไหนและลงทุนตัวไหนถึงจะได้กำไร กลับมาได้มากที่สุดนี่ท่านก็พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไงท่านก็เห็นจะๆนะครับว่า ซูเปอร์เราว่ายังไงแล้วก็ อี อี เราว่ายังไงแล้วท่านก็มา compare เลือกเอานะครับว่าจะใช้ตัวไหนจะเอาตัวไหนก่อนนะครับตัวไหนที่ลงทุนแล้วจะได้กำไรก็เป็นจังหวะเช่นนั้นนะครับอันนี้เป็น time frame day ถัดมานะครับตัว B นะครับตัว B นะครับ B ก็เป็นจังหวะเช่นเดียวกันนะครับคือเขาจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปตอนนี้ก็มีการย่อตัวลงมานะครับเนื่องจากว่า volume ออกนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ขึ้นมาสูงถึง เจ็ดสิบ ก็ย่อตัวลงมานะครับจะย่อตัวลงมาก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงตรงที่มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่เหนือเส้น Signal นะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ด้านข้างถึง sideway up เนื่องจากอะไรครับดู time frame week นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับถึงอนาคตว่าจังหวะนี้ก็คือว่าเขายืนเหนือเส้นสองร้อยวันของ time frame week ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปที่ราคา หนึ่ง บาทนะครับของตัว B นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามีค่าโลจิสติกมีค่าวะระวางเรือมีค่าอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเดินเรือกับโลจิสติกต่างๆนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะทำกำไรให้มาอย่างต่อเนื่องนะครับให้กับตัว B นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าวันนี้ราคาการขนส่งต่างๆก็ต้องมีการเพิ่มขึ้นนะครับของการวางค่าระวางเรือต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทนะครับสำหรับตัว B เดิมทีนั้นตัว B นั้นก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้าสามห้าสี่ นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลงถ้าจะลงต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่เก้า อะไรก็คงยากนิดหนึ่งนะครับราคาก็ค่อยๆจะ sideway กลับขึ้นไปตอนนี้ตรงนี้ราคาที่เซตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปถ้าเกิดเซตมีแนวโน้มไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ราคาก็จะกลับไปที่ หนึ่ง บาทในอีก สี่ห้า เดือนข้างหน้านะครับก็ถ้าจะเก็งกำไรก็ควรจะเก็งกำไรในตอนนี้นะครับเลือกเข้าให้ดีนะครับทุกคนครับเลือกเข้าจุดที่ต่ำสุดของ time frame day นะครับเพราะยังไงเขาจะต้องค่อยๆดีดกลับราคานะครับเขาจะค่อยๆเบี่ยงเบนเบี่ยงเดนเบี่ยงแกนของตัว linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับตามราคาที่เขา sideway มานานนะครับเขา sideway มานานก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ เราก็มองเป็นประมาณนี้ท่านนักลงทุนเห็นด้วยหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดท่านเห็นด้วยท่านก็ วางแผนนะครับว่าท่านจะลงทุนยังไง เราจะทิ้งเงินไว้เพื่อให้ได้กำไรยังไงนะครับ ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนนะถัดมานะครับตัว JCK นะครับตัวนี้เราก็ดูไปจากคราวที่แล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ คือเขาจะค่อยๆ sideway ด้านข้างจนกระทั่ง sideway กลับขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนแกนของ linear regression นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนราคาของ อาร์ เอส ไอ ก็เป็นขาขึ้นนิดหน่อยนะครับ มี volume เข้ามาก็ส่งผลให้ราคา ค่อยๆมีตัวเลือกเป็นการตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ แต่แน่นอนว่ามี MACD อยู่เหนือ Signal ก็อาจบ่งบอกว่าราคาสามารถที่จะพุ่งขึ้นไปได้อีก แต่ประเด็นว่าเขายืนอยู่สูงของตัว Linear Regression ด้านบนเรียบร้อย ก็อยู่ที่การตัดสินใจถัดไปนะครับ ว่าเขาจะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันได้หรือเปล่านั้น ก็ให้พิจารณาดูนะครับทุกคนครับประมาณนี้นะครับก็ JCK ก็ยังคงมีโอกาสนะครับ พุ่งทะลุขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน เราต้องดู time frame week เป็นตัวสำคัญนะครับว่าจังหวะของมันนั้นจะค่อยๆขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแล้วก็อายุห่างจาก time frame week ของตัว ราคา time frame week เส้นสองร้อยวันนั้นก็อยู่เหนือ แต่ว่า time frame week หนึ่งร้อย วันนั้นก็อยู่ที่ ของ time frame day ก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ราคาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปนะครับ ที่ราคา ศูนย์จุดห้าสี่ ก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็ดูด ก็มีโอกาสที่จะสวิงกลับขึ้นไปใกล้ๆนะครับ ก็อีกประมาณสัก สอง เดือน สาม เดือนนะครับ ราคาจะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุด ห้าหก หรือ หกห้า หรือ ห้าสี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว JCK นะครับทุกคนครับ เราก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Time Frame Week นะครับ มาดู Time Frame Day ปกติก็ราคาก็จะค่อยๆสวิงตัวแล้ว sideway ด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป ก็หาจังหวะเข้าให้ดี แล้วก็ถ้าเกิดท่านเข้าตอนนี้ท่านก็อาจจะมีโอกาสติดติดดอย แต่ว่าดอยวันนี้นะครับจะมันจะเป็นจุดต่ำนะครับ จะเป็นดอยที่ต่ำๆแล้วก็ราคามันจะดีดเลยดอยขึ้นไปได้นะครับเราก็จะไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในอนาคตนะครับ อันใกล้นี้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับทุกคนครับ ก็ถ้าเกิดใครเข้าแล้วก็ต้องทนถือให้ได้นะครับ ถัดมานะครับ CGD ก็เป็นจังหวะ sideway down นะครับ จังหวะนี้ก็คือว่าถ้าดูตรงนี้เขาบอกว่าเขาจะมีโอกาสราคาขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าราคาในเปิดในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นราคา เท่าเดิมหรือว่ามากกว่าเดิมนะครับ ก็คือ sideway ด้านข้างถึง sideway up นะครับ ดูจากอะไรครับ MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ มี volume เข้านะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบแปด ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะยังเป็นจังหวะ sideway up แล้วก็ เส้นสองร้อยวันอยู่เหนือนิดหน่อยนะครับ ก็หมายว่า ตอนนี้ก็คือเขาลงมาต่ำกว่าเส้นสองร้อยวัน ก็จะดีดพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันก่อน มีราคาเหวี่ยงลงมานะครับ แต่ตัวนี้ก็คือว่าเมื่อจังหวะนี้ก็คือจังหวะสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอสูงสุดเสร็จเขาก็ sideway down ลงมา ทะลุเส้นสองร้อยวันลงมา ก็จะลงมาที่ตรง ตัว linear regression ด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เราก็มองได้อีกอีกอีกอย่างหนึ่งคือว่าเราก็รอรับที่ราคาเขาจะ sideway ลงมาตรง linear regression ล่างด้านล่างสุดแล้วเราก็รอเอานะครับ แต่ว่าจังหวะนี้คือเขาบอกว่าเขาจะสวิงกลับขึ้นไป แล้วก็ ประเด็นก็คือว่าเราก็เข้าตรงนี้ทำกำไรสั้นๆนะครับสำหรับ day trade ก็เข้ารับที่ ศูนย์จุดสี่ห้า ให้มันเด้งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ สี่ห้า กับ สี่เจ็ด แค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ถ้าเกิดท่านอาจจะเป็น day trade ก็เอากำไรแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับแล้วท่านก็ตั้งขายตั้งซื้อตั้งตั้งขายประมาณนี้นะครับ เป็นจังหวะสั้นๆนะครับให้ทำกำไรแบบสั้นๆนะครับ แต่ถ้ากำไรระยะยาวเราก็ไปดู time frame week ก่อนนะครับว่าเขาจะไปที่เท่าไหร่นะครับจาก time frame week ก็บอกว่า จากจังหวะที่ลงมาต่ำสุดเรียบร้อยนะครับเขาก็จะค่อยสวิงขึ้นไปที่ด้านบนสุดก็คือ linear regression ด้านบนสุดตรงนี้ที่ราคา ไม่ห่างเท่าไหร่นะครับก็ ศูนย์จุดห้าหก นะครับ สูงสุดของเขานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ท่านนักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับว่าจะทำยังไง เพราะว่าตัว MACD นั้นอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal นิดหน่อยนะครับ MACD เนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal Signal นิดหน่อยนะครับ ก็ยังคง มีโอกาสพุ่งทะลุขึ้นไปได้นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับ volume ก็ออกนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตัวนี้จังหวะสั้นๆ นี้ก็ยังคงไม่ทำกำไร แต่ว่าประเด็นก็คือเราก็เข้ามาอ่านวิเคราะห์แนวโน้มของเขาระยะสั้นๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็มีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไป จังหวะก็คือต้องอาศัยจังหวะสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดจะทำกำไรสำหรับตัว CGD นะครับ Meta นะครับ Meta นะครับ Meta ก็ ตอนนี้ก็ดีดพุ่งทะยานขึ้นมายืนเหนือเส้น linear regression ด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ เขาก็จะค่อยๆค่อยๆ sideway นะครับขึ้นไปนะครับ โดยเปลี่ยนแกนของ linear regression ขึ้นไป ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่มีvolume เข้ามี MACD อยู่ใน Signal แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ หกสิบสาม ยังมีโอกาสขึ้นไปได้อีกถึง เจ็ดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือเราต้องไปดู time frame week ของเขานะครับว่าเป็นจังหวะของการ ค่อยๆ rebound กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาก็ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้นะครับ แล้วก็ใกล้ๆเส้นสองร้อยวันด้วย เขาก็จะดึงเข้าหากันนะครับ ในอีกประมาณ สาม เดือนข้างหน้านะครับสำหรับตัว Meta นะครับ จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะให้ทำกำไรนะครับ ราคา volume ต่างๆ ก็เริ่มเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็ทางทุนก็ เก็งกำไรโดยการเข้าราคาพวกนี้เอาไว้แล้วราคามันจะค่อยดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ แต่ถ้าดูจาก time frame day ก็คือวันนี้เขาก็เป็นการฉุดตลาดมองให้มองให้เห็นแล้วนะครับ ว่าจังหวะของเขานั้น เริ่มฉุดราคาขึ้นมาให้ให้ทุกคนได้เห็นให้ทุกคนได้รับทราบนะครับ จาก volume นะครับจาก MACD จาก อาร์ เอส ไอ นะครับ ถ้าเป็นแท่งเทียน แบบนี้หนาๆแบบนี้นะครับในวันถัดไปก็จะมีโอกาสเปิดบวกขึ้นไปได้นะครับ หรือจะมีเขาเรียกทิ้งแมงเม่าไว้ด้านบนนะครับประมาณแบบนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆที่เป็นก็ทำให้อาจจะมีเม่าตรงนี้นะครับ ประเด็นก็คือเขาก็จะต้องค่อยๆ sideway ด้านข้างนะครับแล้วก็ sideway down ลงมาหรือว่าจะ sideway ด้านข้างไปทางนี้ก่อนจะปูดพุ่งขึ้นไปนะครับตัวเมกาเมตานี่ก็ถือว่าจะมีอนาคตอันไกลนะครับก็ ถ้าเราดูจาก story กับ story ก็คือเรื่องราวต่างๆของเขาเช่นการดำเนินงานนะครับการ มีผลงานนะครับในไตรสองไตรมาสขึ้นมานะครับมีอะไร มีการ จริงๆก็คือว่าดูให้เป็นแนวโน้มในในการบวกนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็เลยพุ่งกระโดดขึ้นมานะครับสำหรับเมตาประมาณนี้นะครับทุกคนครับเราก็ขอในคลิปนี้ก็ขอให้ดูเพียงเท่านี้นะครับส่วนส่วนตัวที่เหลือท่านก็ลองไปดูแล้วก็ศึกษาสไตล์คล้ายๆของเรานะครับดูว่ามันจะเป็นจังหวะใดนะครับพอหลังจากที่ท่านทราบท่านก็เก็งกำไรล่วงหน้าแล้วก็ค่อยๆถ้าเกิดท่านลงทุนอยากจะลงทุนระยะยาวท่านก็เอามาลงทุนในหุ้นต่างๆที่เรานำมาเสนอแต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่อยาก ไม่อยากรอนานก็ไม่เป็นไรนะครับท่านก็ลองหาวิธีที่มันจะขึ้นเร็วอะไรพวกนี้ลองดูนะครับแต่ว่าในตอนนี้คือเรา ทุกสิ่งทุกตัวที่เรานำมาก็คือว่าให้ท่านพิจารณาดูก่อนใช้สติเยอะๆนะครับก่อนการลงทุนทุกอย่างนะครับอาจจะลงทุนทั้งทีมันต้องมีสติแล้วก็ต้องมีความรู้มีทั้งชั้นเชิงนะครับเราก็ต้องจำอดีตของเขาให้ได้ว่าจังหวะของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ท่านวางวางแผนนะครับ วางกลยุทธ์นะครับเพื่อรับผลกำไรในอนาคตให้ได้นะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับ ท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกช anel นี้เข้ามานะครับก็ เราก็จะรวบรวมต้นทุนนะครับเพื่อใช้เทรดเพื่อการโชว์ในอนาคตว่าถ้าเรานำไปใช้ในการเทรดจริงๆนั้นเราจะต้องมีความเทรดแบบสั้นแบบยาวอะไรยังไงนะครับใช้การวาง เงินทุนไว้เท่าไหร่อะไรยังไงเพื่อให้ท่านได้รับชมในอนาคตก็ฝากกดสมัครสมาชิกเข้ามานะครับแล้วคอยพบกันในอนาคตนะครับว่าเราจะทำให้ท่านดูยังไงแบบไหนนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับฝากไว้นะครับความหวังอยู่ที่ทุกคนนะครับต้องทำกำไรให้ได้เท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ